สวัสดีครับ กินข้าวเช้ากันหน่อยผัก <laughs> เยอะมากเนาะ กินหมดปะ ซื้อผักมา กินก๋วยเตี๋ยว ซื้อก๋วยเตี๋ยวต้มยำมา วิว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  ตึ๊ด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 เฮ้ย กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับสวัสดีครับ มีเส้นเล็กนิดเดียวเองเส้น น้อยมาก ร้านเขาทำอร่อยเขาก็เลยต้องทำแบบ ให้น้อยนิดนึง รสชาติแบบฉ่ำมากโอ้ให้เยอะเวอร์ โอ้วันนี้ให้เยอะเวอร์ ยังไม่เสีย
แล้วก็กินกับน้ำไอ้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วจะกินผักไหม
ใช่ไหมไปกินกับผัก
อ๋อใส่ผัก
ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะ
เหรอ
ผักมัน อันนี้เป็นผักมาจากบ้านนอกเลยนะแม่เขาจะเอามาขาย เขามา
เต้ยไม่เอามาแช่ตู้เย็นไว้ไปเดินกินก็ขึ้นไปหยิบเอา
เขามา เขามาทุกอาทิตย์น่ะที่สวนน่ะ
เออ
เฮ้ยข้าวว่าไม่เสียแม่ผมหุงไว้แต่เมื่อวานแต่ลืมกิน
นิ่มไหม
นี่เหมือนเดิม
เหรอ
อืม
แกเอาข้าวเหนียวมาจากไหน
ไม่ใช่ข้าวเหนียวข้าวสวย
เหรอ
<laughs> ข้าวสวย
เออดีเนาะ
แต่ผมใส่กระติบข้าวไว้ไง
ยังดูดีใช่ไหม ยัง
น่ะ แม่ว่ายังไม่เสียใช่ไหมผมหุงไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้ยไม่เสียหรอก
ไม่เสียนะ